สวัสดีครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอโจ FC ลาน้อยอุ้งอิงครับในคลิปนี้มาต่อกันครับ พาไปดูบรรยากาศเดี๋ยวพาไปหา ทักทายศิลปินกัน ได้ไปหาพ่อการอยู่เอ้าพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับเอ้า
โอ้เพิ่งมาเลิกงานแล้วลุยมาเลย
โอ้เล่นไก่แต่เป็นนี่
200
อันนี้ก็200ได้จากบ้านมันนี่
ครับ
เออ เออวันนั้นนนอยู่วันนะ
ครับจะว่าสิไปหาเสียนนท์ก่อน
ครับ
ครับครับครับพ่อ
สงอาการบ่ดีให้ใครหน่อย
เรื่องมาครับพ่อแต้มครับ พ่อแต้มพ่อเสียนนท์ เสียนนท์ก็ ที่เพิ่นลงนะครับ เพิ่นโพสต์เพิ่นลงไว้แล้วเฮาได้ตามเบิ่งทางโซเชียลนะครับกับเพิ่นอุบัติเหตุนะครับรถชนหมา มื้อนี้ก็เห็นว่าเอาน่าจะเอา Fortuner สวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้ก็เห็นว่าน่าจะเอา Fortuner มา
พอแล้วพอแล้วล่ะพอแล้วพอจะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พ่อใหญ่สิเป็นเบาหวาน
ถามหาอยู่
สวัสดีค่ะพ่อใหญ่
<laughs> กะ เสียนนท์คือสิบ่สำบายเนาะ
เดี๋ยวรัฐบาลไปแล้ว
ครับ
ไอ้เอาดอกไอ้แดง
ครับจังว่า
เป็นยังไงค่ะสวัสดีค่ะ
เรายังตกใจอยู่
กำลังพักผ่อน
ตกใจ
ยังตกใจเรื่องหมาอยู่
จังว่าโอ้ยเบิ่งคลิปเป็นกำลังใจนำอยู่เบิ่งนั่นเห็นโพสต์ หมากับผู้ต้องสงสัยก็หาบ่เห็นซ้ำ ฉีดยาฉีดยา
หมอนุ่ยเอายามาบ่
มีในรถ
เออเอามานำไปในเรื่องมือเนี่ย
ครับครับ
เอามาเดี๋ยวนี้เลยช่วงว่าง
อ่า เอาเดี๋ยวผมสิไปบอก
ประสานอันนี้
ครับ
แบบรับเบิกตื่นเลย
ห่วยห่วยตื่นตัว พาพี่น้องออกไปเบิ่ง
โอ้ยน้อยจะเลย ไทยมันเป็นอย่างไทยกว่าน้อยอยู่ไทยบ่ดีบ่หัว
นอนเว้าอยู่นี่เพิ่นก็เบิ่งดอก
แล้ว
ว่าจะคลิปแล้ว เอาเน็ตแห้งอยู่บ่
ทู่
โอ้ทู่ได้แมันบ่อยู่นี่
มันยังพอสายอยู่เดี๋ยวทู่โอเคครับ
พาพี่น้องออกไปเบิ่ง ข้างนอกกันโอ้ มีผู้ใดมาแน่ เป็นไงใกล้หมดยัง
ได้แล้วเหลือข้างบน
เออ
เพิ่นไปเอาออกจากถังอยู่ค่ะ
ให้เพิ่นเก็บออกจากถังรถ
จ้ะ
เฮ็ดมาจากกล่องบุ่นน่ะ
ทำมา
600
เหลืออยู่นู่นอีก3กล่องเนาะ เหลืออยู่นู่นอีก3เพราะนั้นเอามากล่องหนึ่งค่ะ
พออยู่หรอก
ทำเองค่ะน้องเขาเลิกงานเขาทำมา
เฮาทำมาลงทานอยู่นั่นเนาะ
จ้าต้องมาลงทานในวัดค่ะ
เลิกงานเฮ็ดงานอยู่ไสครับเนี่ย
อ่ะตอบเลย
ค่ะจะมารับวันนี้จะมารับบ้านเอื้อ
รับบ้านเลยวันนี้เห็นว่าไอ้ท่านผู้ว่าไอ้ท่านรองผู้ว่ามาเป็นประธานบ่
ใช่ค่ะ
ของชำนี้ได้หนึ่งหลังวันนี้เขาจะขึ้นรับมอบ
ในบ้านใช่ไหม
ค่ะสร้างบ้านนะคะสร้างบ้าน
ของ อำเภออะไรเนี่ยได้
3 หลัง
เอ้า โอ้ท่านเสมียนตาเอ้า
บ้าน
เดี๋ยว เอาถามท่านเสมียนตาเดี๋ยวท่านเสมียนตา
สร้างบ้านไปด้วย
ท่านเสมียนตา
หลังคนที่บ้านไว้นะคะ
ได้ คราวที่แล้วได้ไหมครับหรือเพิ่งได้ปีนี้
ตั้งแต่มีโครงการมาได้ปีนี้ค่ะ
ย้ำมาทางนี้เป็นโครงการดีๆเราต้องประชาสัมพันธ์ช่วยพระอาจารย์ คือผมดูตามข่าวตามคลิปที่คราวที่แล้วเนาะที่สาวน้อยเข้ามาเล่นเนี่ยคือโครงการนี้ทางพระอาจารย์เพิ่นใช้งบที่ รวบรวมของผู้มีจิตศรัทธาเนาะครับเพิ่นตั้งต้นนี้ก็คือ บ้าน หมู่บ้านละกี่อำเภอละกี่บาทครับ
ปีนี้ให้อำเภอละ100,000
แสน ครับแล้วทีนี้ของอำเภอเราวันนี้ก็มารับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีพี่ปลัดมาค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็คือมาลงทานก่อนค่ะ
ครับปีนี้หลวงพ่อเห็นว่าตั้งไว้3อำเภอบ่ครับ
3 อำเภอค่ะ
3อำเภอ
ค่ะ
ครับ เพื่อนจะเวียนไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะก็จะเวียนแต่ละอำเภอค่ะ
โครงการมีโครงการบ้านแล้วก็เกี่ยวกับโลงศพเนาะของหลวงพ่อ
ก็จะเวียนกัน โลงศพเตียงผู้ป่วยมีออกซิเจนนะคะ
ครับ
ก็จะช่วยเหลือก็มีพวงหรีดด้วยนะคะพวงหรีดถ้าเหลือจากการฌาปนกิจศพนะคะก็จะเก็บมา ถวายท่านท่านก็จะให้สำหรับคนที่ยากไร้เนาะบางงานศพแม้แต่พวงหรีดก็ยังไม่มีคนเอาไปให้ใช่ไหมคะ
ครับ
ท่านก็จะไปให้พร้อมโลงศพนะคะ
อื
ก็จะช่วยบางทีก็
ม
มีข้าวสารมีน้ำมีของอะไรที่ญาติโยมช่วยเหลือมา ค่ะท่านก็จะช่วย
ครับ ครับ
เขตรอบนอกเลยขอให้รู้ค่ะขอให้รู้เราไม่บอกท่านก็ไปช่วยไปดูแลกันอย่างนี้ค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
ค่ะ
เอาได้แล้วเนาะ พี่องหญิงมาช่วงเดี๋ยวเพิ่นสิออก check sound ข้างหน้าประมาณทุ่มครึ่งครับเพิ่นเดินทางอยู่
เป็นพันมาฮอด โอเคค่ะ
นะอันนั้นพี่ออมแอมน่ะถ่ายรูปกับพี่ออมแอมไหม ถ่ายก็ได้
พี่แอมสวัสดีค่ะ
ขอถ่ายกับเพื่อนก็ได้
พี่ออมแอมสวย พี่ออมแอมขนมย่าง มาได้เดี๋ยวมาให้ไม่ได้
ไปไหมเดี๋ยวเอามาให้เพื่อนไหม นะครับ บรรยากาศนะครับ ทีมงานเจ้าหน้าที่ของวัดและก็ เจ้าหน้าที่อำเภอครับท่านเสมียนตาอำเภอ เพิ่นทำ ขนมนะครับเพิ่นเฮ็ดขนมมาลงทานแล้วก็เลยนำมาให้ศิลปินเฮานำ ครับ ถ่ายไหมครับเดี๋ยวผมถ่ายให้ บ่ต้องตื่นเต้นนะครับ <laughs> มาผมถ่ายให้ เอาไล่ตั้งเลยแน่นอน นอนเนาะ ครับ1 2อีกกล้องนี้นะครับ1 2 3 1 2 3ครับ ครับ สวยสวยไม่แพ้กันเลยนะครับ
เดี๋ยวเอาขนมมาให้นะ
เอามาให้ใหม่เอามาให้ใหม่
ออกทาง เพิ่นปิดเบิดไปล่ะ ออกได้อยู่ครับ บรรยากาศนะครับ คลิปนี้พอดี ได้ เห็นกับทางเจ้าหน้าที่อำเภอนะครับเพิ่นที่เพิ่นจะได้รับบ้านนะครับและได้คุยเรื่อง วัตถุประสงค์งาน เที่ยวนี้นะครับเพิ่นจัดนะครับเพื่อ จะ นำ นะครับมอบ ทุนให้กับสร้างบ้านให้กับ ผู้ยากไร้ในเขตพื้นที่ ในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับในจังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับผมเพิ่นสิเวียนกันแต่ละรอบแต่ละอำเภอไปเนาะ นี่คือการสานฝันสาน ในการทำบุญให้ ผู้ยากไร้นะครับผู้บ่มีบ้านที่อยู่อาศัยนะครับคือบ้านก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับ บางคนก็ ทุนมาบ่ซ้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทุนมาไม่เท่ากันนะครับต้นทุนชีวิตมาไม่เท่ากันนะครับ พระอาจารย์เพิ่นก็ต่อยอดให้นะครับสำหรับผู้ที่ บ่ พร้อมนะครับ เรื่องบ้าน ที่เพิ่นบ่พร้อมนะครับเนาะ
ที่เรากระโดดออกไปนี่
ครับในคลิปนี้นะครับก็ฝากบรรยากาศ ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ครับ เดี๋ยวจะได้ นำคลิป ต่อไปมาให้พี่น้องอ้าวสวัสดีครับพี่วัด ครับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วกันเจอกันในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ